แบบนี้เองว่าจะมีสาระไหม
แม่ง น่าจะมีภาษาอาหรับขึ้นนะ
เอาอ่านอ่านดิพี่อ่านมามันแปลว่าอะไร
น่าจะ
แปลหน่อยไอพี่
แม่ง วลูดูดัน
อุ้ย ทำไปเล่น
เสียงมันน่ากลัวนะ
อุ้ยอุ้ยทำมันเล่นน่ะ อุ้ยเปิดเสียงเกมสุดดิ
อุ้ย
ทำมันเล่น
อุ้ยอ่านไม่ออกไอ้เหี้ยอ่านไม่ออก
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ايش جابك هنا يا ولد؟
ทำไปเล่นน่ะ
โอ้ย
روح روح عند الفوانيس، روح عند الفوانيس.
แล้วมัน
อุ้ยภาพมันสวยนะเว้ย
อุ้ยแล้วแล้วเขามีเสียงพากย์ด้วย
มัน smooth อะ
เฮ้ยอัตโตบูลิตอัตโตบูลิตอะไรไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราว่าเราน่าจะมาติดกลางทะเลทรายนะแล้วเราต้องเอาชีวิตรอดไปดูจากไอเนี้ย นั่นจะคอนเซปต์ประมาณนั้นนะ
อูดาอูด
หรือว่าเกมผีวะเพื่อน
เกมผี
เฮ้ยทำไมมันมันลอยได้เพื่อนมาดูดิตะเกียงลอยได้
กดวีเพื่ออะไร
แฮร์รี่พอตเตอร์
เฮ้ย
เฮ้ยเราตามตะเกียงไปดีกว่าเพื่อนแม่งน่าสนใจ
คน คนอาหรับเขากลัวตะเกียงเราได้กันเหรอ
บ้า บ้าแล้ว แบบนี้มันน่ากลัวอยู่
ใช่ ถือว่าทำได้ดีสำหรับอาหรับ
กด V ได้กด V ทำอะไรอ่ะ
เพื่อน
อ๋อกด V ไอ้ฟรีเมาส์
โรนัลโดคริสเตียโนเจ็ดปี
เฮ้ย เรามาที่ไหนกันวะ
มันคืออะไรอ่ะ
คืออะไรวะ
ใครเข้าก่อนเป็นเกย์
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะแม่งปิดเสียงก่อนเลย ไอ้โคตรเสียงดังอ่ะ เฮ้ยมันทำอะไรวะ
มันทำอะไร
ไอ้โคตรเสียงดังอ่ะเพื่อน อย่าบอกว่าจบเลยนะ
พวกนี้ผีอาหรับเลย
บอกว่า ending game
แล้ว
เอาเราโดนจับ
อ๋อ
เอาแล้วแม่งผีเกมผีแม่งเกมผีอาหรับ
เปิดเปิด
ไอ้ตังชวนเล่น
มันมันมีนี่อยู่อัด
ผีอาหรับ
ไอ้ตังชวนเล่นเกมผีที่เราไม่รู้สับ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มันให้เราทำอะไรอ่ะ
ไม่ไม่แล้วพีมันมีโน้ตมันมันเป็นภาษาอะไรไม่รู้ดิ
เกมผี เออใช่เพื่อนเกมผีแน่ๆถ้ามาแบบนี้อ่ะ
โอ้
Google Translate ด่วนเลย เปิดแท็บเลย
ไม่ต้อง
อ๋อฟังนะอดทนสักนิดนึงเลยอ่านทุกตัวอักษรมันอาจจะช่วยคุณได้ฉันไม่รู้ว่าอยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แต่ที่รู้ความเงียบไม่ปลอดภัยอ๋อความเงียบไม่ปลอดภัยแสงสว่างไม่ได้แปลว่าคุณโอเคสถานที่นี่เต็มไปด้วยความลึกลับ
ทำไมเพื่อน ก็ได้นะ
ทุกอย่างจะ เปิดประตูให้กับคุณแต่หลังจากนั้นแต่หลังจากแต่ละประตูแล้วจะมีบางสิ่งบางอย่างที่นำคุณเข้าใกล้มากขึ้นเข้าใกล้คุณมากขึ้นอะไรวะสำหรับชุดนั้นโอ้ชุดที่บินได้ไม่ใช่จินตนาการจะหนีมันแล้วอะไรวะเขาไม่มีหน้าตาไม่มีเสียง แต่เมื่อเขาเข้าใกล้คุณคุณจะได้ยินเสียงเดินของเขาเหมือนมีคนลากเท้าไปไปที่พื้น ถ้าเขาเห็นคุณทุกอย่างก็จบลงเว้นแต่ว่าคุณจะวิ่งเข้าไปในตู้เสื้อผ้าอ๋อตู้เสื้อผ้า อยู่ตรงอยู่ตรงที่คุณอยู่บ่อยๆอย่าสนใจอะไรก็ตามที่เรียกคุณแม้ว่ามันจะเรียกชื่อคุณ ก็ตาม มีมีดผ่าตัดอยู่ในตู้ซึ่งอาจช่วยคุณได้โอเค
อะ
อืม
ไอ้กันโดนผีเลย
ยังยังไม่เปิดแล้วนี่
เฮ้ยถ้าถ้าผีมา ถ้าผีมาเราแอบในตู้นะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ง่ายๆ
โรนัลโดยืนอยู่อะเบอร์จะไม่โดนแคร์โรนัลโดนะ
โรนโด
เอ้า
มันไม่ไปทางนี้
โรนโดเดี๋ยวเดินไปเองแหละ
นี่คืออะไรอ่ะเราต้อง
เฮ้ยโดดได้นะเกมนี้อ่ะ ใครนำบี
อุ้ย
ตากล้องนำเลย
เอ้ย
ไอ้
เอ้ย
ไอพี่ดี
เอ้ย
นี่เข้าตู้ก่อน
เรียบร้อยฮะ
ตู้ไหนอ่ะมีแต่ทีวีอ่ะ
ไม่งการอยู่ไหนอ่ะ
เรายืนบนทีวี โอ้ผี
เอออยู่ตรงเมื่อกี้ ไอ้ตรงก่อนที่ไม่ลงไปอ่ะไม่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ตอน
เจ็บจอนะ
ไม่แอบในตู้เสื้อผ้าเลย
ไม่อยู่ไหนกันนี่
เดินใจตอน
เล่นเกิดใหม่ได้ไหม
เอาไอพี่พี่ขึ้นมาไอพี่ขึ้นมาไอพี่ขึ้นมาก่อน
ไอ้ตังจะเล่นเกมอะไรวะอ๋อเราโดนฆ่าในตู้
ตายอะไรเหี้ย ขึ้นไม่ได้โอ้ขึ้นได้
โอ้เกิดใหม่ได้โอเค
พี่ตามขึ้นมา
โคตรน่าตัวโคตรน่ากลัวเลยอะชัย
ตามขึ้นมา
โอ้
ตอนซอยโว
ไอ้โรบอกไอ้โรโน่ขึ้นมาก่อนโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ พี่อยู่ไหนแล้ว
พี่ลงไปข้างล่างแล้วไปทางนู้นเลย
กันกันมามามา มาทางซ้ายมาทางซ้าย
กูเลย ต้องหาวิธีออกจากแล้วก็หนีไปจากชัยตอนนี้อะโคตรน่ากลัว
เราต้องแอบในตู้เสื้อผ้านะเพื่อนถ้าเราจะรอดอ่ะ
นี่อะไรนี่
เปิดตู้ไว้ก่อน ไอพีเปิดเสียงเกมก่อนตอนนี้
เปิดอยู่อะเราเปิดอยู่นะแต่มันไม่ได้ยินอะไรเลย
เปิดสุดเลยตอนนี้เอาแบบ
ไม่รู้ทำไม
ผีมาก็หูแตกเลยอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมเข้าไปได้ไหมอ่ะ
ได้นะ
แล้วไอ้ผีตัวนั้นมันไปไหนแล้ววะ
เราต้องหาอะไรอะดัง
มีเลขห้าสิบเพื่อนตรงนี้
มันไม่เห็นจะเรียกชื่อเลยอะ
เอางี้
ไม่รู้อ่ะมันทางตันเพื่อน ไอ้ผี
ทิ้งโล
ปิดประตูดิ
เรียกทิ้งโล
ได้
ทิ้งเพื่อนโรบอกเอาไว้เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เกิดใหม่ได้
เฮ้ย อ่า
เปิดประต
ตายคาตู้
ู
เกมโคตรกากเลยอะตายคาตู้เลย
มันไปยังวะกัน
เกมเอาหรอก
ไม่รู้ลองเปิดดูดิ
มีนิกภาคใหม่
มันเขียนว่าอะไรอะตัง มันอาจจะเขียนคำใบ้ไว้นะลองใจแปลดูดิ
ตรงไหนอะห้าสิบเออ
ตรงนั้นหน้า ตรงนี้ด้วย
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอที่ใส่โอเค
โอเคอะไรบี
ตายไง
โอเคโอเคพี่ตัง ไอ้โรบอกโดนผีฆ่าต่อหน้า เอ้ยพระคุณล่วงหน
ผีมันน่ากลัวมากเลยอ่ะไม่เคยมีผีอะไรน่ากลัวเท่านี้
ไอ้ตังชวนมาเล่นเกมแปลกการจะไปทางนั้นมันมีผี
มาก่อน
ระวังนะผีมันเดินตามเองอยู่
วิ่ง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 
เฮ้ยเจอห้าเอ็ดตังเจอเลขห้าเอ็ดไอ้เข้าตู้
เรา
<laughs>
ตาคาตู้เลย ไม่ได้ยินเสียงอ่ะโอ้ย โรนลโดโดนฆ่าต่อหน้า เขาไม่มีหน้าเขาไม่มีเสียงแต่เมื่อคุณแต่เมื่อคุณเดินเข้าไปใกล้เขา คุณจะได้ยินเสียงฝีเท้า
เขามีอะไรวะ
อุ้ยวิ่ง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 
อยากรู้อ่ะ
ขำว่ะ
เขาอาจจะชอบดูตัวทัดก็ได้นะ
แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันนี่เห็นเห็นตรงนี้ไหมลองแปลตรงนี้ดูดิข้อความตรงเนี้ยลองแปลดูลองแปลดู
ตรงไหน
ตัวกับผีหรือเปล่า
ตรงไหนพี่
นี่ มันเขียนว่าวัลลุดุดัน
เฮ้ยเข้าเปิดไม่ได้ว่ะเปิดตู้ไม่ได้
เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว
เอ้ยแต่มันเปิดเข้าเข้าเข้าประตูนี้ไม่ได้นะ เอ้ย อยู่ด้วย แล้วมันแล้วมันเข้ามาใน แล้วมันเข้ามาในนี้เลยอ่ะแป๊บนึงนะเปิดแท็บอีกดิ
เจอกุญแจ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 
กุญแจเหรอ เราไม่ต้องเราไม่ต้องเปิดแท็บแล้วก็ได้นะ
ใช่
อาจจะต้องเปิดกับ
มันมี มันมีเลขห้าสิบอยู่ด้วยคืออะไรเลขห้าสิบอะ
ประตูนี้ไหมอ่ะ เอ้ยทำไมมันเรืองแสงวะเพื่อน นี่ประตูนี้ไหมอ่ะพี่ที่มันล็อกอ่ะ
อุ้ย ใช่ใช่มันเอนชานแล้วนี่ผีนี่
เออมันมี
อุ้ยเข้าได้แล้ว
อุ้ย
เฮ้ยไหนนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเพื่อนมาดูดิ
อุ้ย
เรียบร้อย
ใช่ใช่ตอนมู
ตัวระเบิด ไอพี่เพื่อนอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ในที่ว่าห้องมันล็อกอ่ะเพื่อนตอนแรกอ่ะตอนนี้เข้ามาได้ละ
มันล็อกอะ
เนี่ยเลข
ประตูหน้าสุด
ห้องใหม่ละ
มันมีเลขนี่เพื่อน
ห้า
ห้ามันมีเลขห้าสิบกับห้าเอ็ดใช่ปะ
ใช่
แล้วดูแผนผังตรงนี้ดิเพื่อน
มันคืออะไรวะตังแปรดิ
มันอาจจะเป็นคำใบ้ไหมอ่ะแบบเรียงลำดับตัวเลขอ่ะ
เราได้แดงๆมาแล้วนี่
ได้ยินเสียงไหม
ไม่ไม่ตอนนี้ ไม่รู้ว่าตายไปสองสามรอบแล้วนี่หาหาคนหาเพื่อนไม่เจอ
ไป เปิดเลย
เจอกุญแจเปิดอ่ะ
เฮ้ยเจอโรนัลโด การมันตรงที่ประตูอ่ะ
ตัง ได้ได้ได้นี่นี่
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
มันเอาไว้ใส่ตรงไหนวะ
<laughs> ไอพีไปแล้ว
ที่มันเอาไว้ใส่ตรงไหนอะไอ้แดงๆนี่
แล้วแล้วมันหายไปเลยไหม
หายไปดิเปิดใหม่
ไม่ ห้องมันล็อกว่ะเพื่อนเข้าไปไม่ได้ละ
ก็ไปหากุญแจแหละมันมีกุญแจอยู่นี่
กุญแจอยู่ไหนอะ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่
ระวังโรนลโดนะ ผีแม่งน่ากลัวอ่ะ
นี่ หยิบกุญแจไปเร็วกัน
คลิปผี of the year
เออผีที่น่ากลัวที่สุดในประเทศอะ ในประเทศอียิปต์ เดี๋ยวเปิดประตู
แล้วกุญแจต้องเอามาขายตรงไหนวะ
นี่เปิดประตูแล้วนี่
เฮ้ย
รีบเข้ามาเร็ว
เฮ้ยกลัวเลยตกใจ ตกใจเพื่อนตัวเอง
เพื่อนนั่ง เพื่อนเพื่อนแม่งใส่ชุดโคตรน่ากลัวเพื่อนแม่งเป็นแบบเป็นชื่อ Roblox เป็นเลือดอะแล้วก็เลขเจ็ดแล้ว
นี่การน้องนี้ เออใช่เป็นรูปแบบ texture เก่าๆอ่ะ
คริสเตียโน
เราเก็บไม่ได้อ่ะทำไมเราเก็บไม่ได้
เก็บเราเก็บได้นะแต่ว่ามันมันไม่รู้จะต้องเอาไปไหนอ่ะ
แม่งโรบพี่พี่
ได้ละ
Roblox พี่ Roblox อยู่ในตู้ มันเก็บไม่ได้อ่ะอ๋อเนี่ยเก็บเก็บได้ละเก็บได้ละ
แป๊บนึงขอดูทางก่อนอันนี้ทางเข้า
อุ้ยมาผีมันมา
ทางขวามีอะไรไม่รู้
ไอพี่
ปิดประตูปิดประตู
ความตายความตาย แอบตู้ตายมันฆ่าในตู้เลย ผีเริ่มบอก
ไม่น่ากลัวหรอกไอแต่อยากรู้เนี่ยแดงๆเนี่ยเอาไปทำอะไรได้วะ
กันผีได้ไหมอะ
เอาให้ผีกินเหรอ
ตรงนี้แหละผีเออ
โอ้ยนี่ไง
อุ้ยทำไมเลยเอ้าคืออะไร
เอา
ผีวางกับดักเออ
เอาหัวคว่ำมา
เราต้องละหมาด
โอ้ย เราต้องละหมาดเลยตะกี้ อุ้ยไฟมันไฟมัน
ไม่รู้อะ
เฮ้ย
ไฟมันดูดีอ่ะ
อะไรเมื่อกี้อะไรแวบๆวะเพื่อน
ไฟมันดูทำ
เห็นปะ
อะไรอ่ะดูไม่ทัน
เมื่อกี้มันมีเหมือนผ้าคลุมแบบยื่นออกมา
ไปที่นำ
อุ้ยอะไรอ่ะ
โรนลโดกำลังเดินมา
เกมแม่งดีกว่ามิมิกิไงกัน
<laughs> มินิกภาคใหม่
อ๋ออ๋อจอดำ
เฮ้ย เอ้ามืด
อืม มืดเลยอุ้ย
เอาฟื้นแล้วว่ะแม่งโคตรทำทำไมเกมมันทำดียังวะ
เออตามไฟไปดิ
เฮ้ยโคมไฟลอยได้ เฮ้ยทำไมตัวนี้มันเต้นวะเพื่อนโคมไฟตรงนี้มันเต้นน่ะ
อุ้ย พระจันทร์เต็มดวงเออกูไปเต้น
ระวังนะโคมไฟมันเต้นน่ะ
ถ้ามีไฟไม่ปลอดภัย
ใช่เหรอ
เออ
ยืน
เออเขาบอกว่าถ้าไม่มีถ้า
ไม่ไม่รู้
แล้วยังไงวะ ลองเดินเข้าไปก่อนดีกว่า
ไม่รู้อะ มันมันมืดมันมันรู้สึกไม่ปลอดภัย
มันพามาทางนี้แต่ว่า
เฮ้ยโรบอกไม่เดินไปเอ้าโรนัลโดออกเกม
โอ้เพื่อนกู เชี่ย เอาเรื่องไง
เฮ้ย อะไรเพื่อน
เฮ้ย
โรนัลโดออกเกม
ไม่ไม่มันไม่ได้ออกมันโดนตีเฉย
อุ้ย
ไม่มันมันออกไปเลยเว้ย
มันคืออะไรอ่ะ อืมมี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 หน้าผีอยู่ด้วย
เฮ้ยลงทางนี้เพื่อน
เฮ้ยหน้าผีทำไรอ่ะหน้าผีเข้าไปเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ มึงเก็บอะไรอ่ะ
เขียนว่าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะคืออะไรวะ
ภาษายิว
ไอ้เหี้ย
มันเหมือนจะเป็นลูกบาสแล้วก็
เอ้ย
อ๋อ
พวงกุญแจแล้วก็ตุ่มหูแล้วก็ลูกตา
อ๋อ
หนึ่งห้าเก้าศูนย์ คืออะไร
แล้วผี
ไม่ต้องไปหา
กัน
มี
เออเดินตามใครดีเดินตามกันคนนี้วะกันแล้วทางเนี้ย
ไม่รู้ว่าเดินเดินมั่ว
มีผีแน่
แล้ว เฮ้ย ข้างในมีอะไร
ๆเขา
เอส ซีพี
โอ้ยไง พี
เฮ้ยมันเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆวะ หรือว่าที่เราเจอเป็น เอส ซี พี วะเพื่อน ต้องกดโอเคก่อนไหม
ๆเนี่ย
ใครใส่เล็กอ๋อนี่ไงใส่ได้
อ๋อกด enter กด enter ก่อน
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
เยี่ยมมากกัน
แล้วแล้ว มันติดหน้าจอเหรอ
เออมันก็ติดหน้าจอเราเอาไม่ออก
มามา
เอ้ยแป๊บแป๊บนึงนะกดตรงไหนแล้ววะกด V กด V เออกด V กด V
เฮ้ย
ออกแล้วเรากลับมาที่ไหนเนี่ย
กดกด V กด V แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมเรากดอ๋อโอเค remap เลย
มันอยู่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมีปุ่มวิ่งอ่ะน่ากลัวนะ
ใช่เออไปดิ
มีกุญแจ
ได้มีปุ่มวิ่ง
เราอยู่ที่ไหนเนี่ยเราเปิดประตูไม่ได้
กุญแจ เออตังกุญแจกุญแจ
ไหน เอาดิ
ตั้งกุญแจ
เปิดประตูเลย
น่ากลัวว่ะ เก็บมานาไว้ก่อนดีกว่า
มีมานาด้วยเหรอ ห้องน้ำเราอยู่ที่ห้องน้ำเลย
เนจี้อ่ะ
ใช่อยู่มันดูรู้แต่ว่าอันนี้ดูไม่น่ากลัวเลยอะมี
ตรงนี้ตรงนี้
ขอดูแป๊บนึงในตู้เสื้อผ้ามีอะไรบ้าง
ทำไมเรากดวิ่งแล้วไม่เห็น
เปิดไม่ได้
stamina
ไม่นะ การมีเหรอ
มันด้านล่างของเราของเรา เราไม่เห็นอยู่ด้านล่างอ่ะใช่
อ๋องั้นก็ควรเก็บไว้ เรามองไม่เห็นเหมือนกันนี่
เพื่อนมาตรงนี้ดิ
เฮ้ยเจอกุญแจเจอกุญแจเจอกุญแจ
เราเหมือนเจออะไรดีๆอ่ะ
ทำไมมัน
แล้วเราพูดไปสักพัก
มันก็มันไม่ได้วิ่งเร็วอ่ะมันก็ค่อยวิ่งมันไม่เหมือนมิมิกเอ้ยไม่ใช่เอาไว้ไขประตูนี้หรอ
มาดิบี
มันไขประตู ไหนเจออะไรอ่ะ
ข้างบนจะมีอะไรเฮ้ยเสียงอะไรวะ
โอ้ย
ฮะ
โอ้ยมันคืออะไรอ่ะ
<laughs> คืออะไรวะกัน ไม่แต่ว่า
เดินมา
รำคาญเสียงอ่ะเพื่อนลดเสียงก่อน
เสียง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ความตาย
เสียงโคตรตี เสียงโคตรตีหม้ออ่ะ
แล้วงั้นงั้นเราไปทางซ้ายไหม
ใช่ใช่ใช่แล้ว
ไปเดินเดิน
เป็นเสียงความตายกัน
แล้วไปแล้วไปแล้ว
เพลงโคตรน่ากลัว
เฮ้ย
อย่าไป
เฮ้ย
คุณล้ำนะ
เฮ้ยมองไม่เห็นว่ะ
เดินผ่านไป
ชีดเอาว่ะ กันอยู่ไหนวะ
ไม่ตอนตอนนี้เนี่ยอยู่อยู่
นี่เลี้ยวซ้าย เฮ้ยมาเร็ว วิ
เฮ้ยเจอกุญแจ
ชิ
่ง
เจอกุญ
บหายแล้วนะ
พี่ผีมันจะมาแล้ว
เจอกุญแจเจอกุญแจ
ไอ้พี่
เฮ้ยอ่ะ
ไอ้พี่ไปแล้ว
แย่ว่ะ
งั้นเราก็เดินกันเองละ ว่าหรือจะไปรอพี่
ข้ามถนนผ่านไปทางนี้
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเล่นของอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปหาหากุญแจก่อน
เรียบ
โอ้กันตาย
เรียบร้อยฮะ
ลากอ่ะ
เฮ้ยเราอยู่เราอยู่ตรงที่เกิดแรกอะ
ภาพแม่งยืดด้วยอ่ะไอ้เกมแม่ง โคตรสุดยอด
ระวังผีนะ
เกม ไอ้
โอ้โอ้ไอพี่ตายแล้ววิ่งไม่ได้เลยนี่ตอนนี้เอาโอเควิ่งได้ละ
วิ่งได้อะมันวิ่งช้ามันไม่มันมันมันชาร์จก่อนอ่ะ
ผีมาแล้ว
มันชาร์จ
ไม่ไม่
ว่ะเพื่อน
กดวิ่งไม่ได้อะพี่กดกดมันมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
เฮ้ยทางนั้นไม่มีอะไรทางตันอ่ะเพื่อนระวังนะ
ทางตันสองทางเลย ขี้โม้จัด
ผีมันอยู่ไหนแล้ววะ ได้ยินเสียงอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวนี้เอ้ยข้างหน้า
ว้า
ไอ้พี่มันเสียงเกม
เอ้ยได้ยินเสียงเกมนะแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะมาทางนั้นน่ะ
เฮ้ยความตาย ความตาย
อยู่โคตรน่ากลัวเลย
มันจะล่าเราเลยแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไอพี่อยู่ด้านหลังแล้ว
เกมนี้วิ่งโคตรเร็วเลย
เกมนี้วิ่งวิ่งเท่ากับกลัว หรือเปล่า ไหนทางออกวะเพื่อน อ๋อเราได้กุญแจแล้วก็ไปเปิดตรงที่ว่าใต้บันไดไง
ใช่ใช่นั่นแหละ
ไอ้หยิบบันไดไอ้หยิบกุญแจยัง
หยิบแล้วหยิบแล้ว
อืม เราไม่ต้องนึกว่ามีทางออกไงกันกันเข้ามาเข้ามาไปที่เดิม
เดี๋ยวเรามา ครับ
โอ้ย
รอกันก่อนไหม
โอเคเราเรามาเราไปละ
โอเค เออ
ไม่มันไม่ใช่ตัง
ใช่เหรอ
ไปละไปละ
อืม ห้อง
มันต้องเอาไขกุญแจนี้ไหมอะ ไม่ใช่เหมือนกันว่ะ
ห้องอื่นไหมอะ
คืออะไรวะ ไม่กุญแจ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อเองเปิดได้เหรอ
ไม่เราไม่ได้เปิดไม่รู้มันเปิดเองเหรอ
เองจิ้มไหมอะ
ไม่ บอกว่า
เราอยู่ที่ไหนอะนี่ ทำไมเกมมันยาวยังวะ
อืม
ก็อยาก
อุ้ย ที่ไหนวะ
เฮ้ย
เอ้า
เอา จีจี
เอ้า
ไม่เงินนะ
เอา
เอ้า
ไม่ไปคิดด่วนนั่น
เอา
ไอ้การจบคนงงอ่ะ
กันไปแล้ว
เอ๊ะทำไมยังอยู่ในดิสอ่ะโคตรงงอ่ะ อี เอ้า เอ้าแล้วมันชวนมาเข้าอีกแบบไอพี่เข้าจอยก็ มันคือแบบอะไรวะ
โอ้ยแบบโคตรหลอกเด็กเลยอะ
เอาเป็นว่าเจอกันคลิปนะครับ ดีครับทุกคนบาย
บาย
เออ
<laughs>